สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีจัดส่งรถคันนี้จ้ะ L3218 SP กุ้งขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดแพร่มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์ สั่งซื้อออนไลน์จากทางร้านมานะคะ รถคันนี้สวยมากๆ ลูกค้าได้ไปเหมือนได้รถใหม่ สภาพป้ายแดงสภาพนางฟ้าแต่ราคามือสองนะคะ นี่เลยจ้าไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวตัดหญ้าของ PST นะคะ แบบนี้เลยจ้ะขนาดนี้นะจ๊ะจะเป็นขนาดรุ่นนี้จะเป็นขนาด 1.2 เมตรนะคะ วงตัด 1.2 เมตร ขนาดวัดลมขาสกี 1.38 หัวเกียร์ 65 แรงนะคะ ไปพร้อมยอยสลิปคลัตช์แบบนี้เลยจ้ะ จังหวัดแพร่นะคะ กุ้งแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางนะคะ และอยากได้รถสวยๆ แบบนี้ตรงปกไม่จกตานะคะ กุ้งแนะนำเลยนะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ 0634539224 add ไลน์มาวิดีโอคอลดูรถดูร้านนะคะ และทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราจะ โอนจองในชื่อบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์เท่านั้นนะคะ ก่อนโอนจองมัดจำทุกกรณีให้วิดีโอคอลก่อนนะคะ ให้เห็นหน้าร้านกันก่อนนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าคุยกับกุ้งอยู่จริง คุยกับเซลล์ร้านพูนเสมออยู่จริง มีหน้าร้านอยู่จริง ไม่ใช่มิจฉาชีพ และลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ อยากจับจองออนไลน์แบบนี้ก็ทำแบบนี้กับร้านอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ร้านไหนไม่สามารถวิดีโอคอลกันแบบสดๆได้ ให้คิดไว้ก่อนนะจ๊ะว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะมิจฉาชีพเขาจะไม่มีหน้าร้านไม่มีรถนะคะ ส่งได้แต่คลิปกับรูปภาพนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติมีเพื่อนนะคะกำลังมองหารถสามารถบอกต่อได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะสำหรับมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์เราจะเช็คระบบไฟก่อนส่งเช็ครั่วเช็คซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกองและใส่เติมไฮดรอลิกเช็คระบบไฮดรอลิกให้ก่อนส่งนะคะ ลูกค้านี่จ้ะเป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไปถึงใช้งานได้เลยจ้ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้หาได้ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ไว้ใจเราได้นะคะ ตรงปกไม่จกตานะคะ 0634539224 อย่าลืมโทรมาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ